เสริมพระสูตรอีกนิดหนึ่งพระศาสดา ทรงยกอุปมานะเรื่องของสัตว์เนี่ย เข้ากันได้โดยธาตุตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตก็จะยังเป็นอย่างนี้ตลอดนะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอากาลิโกจริงๆ พระองค์ อุปมาของสัตว์ที่มีอัธยาศัยที่ไม่ดีก็จะอยู่ด้วยกันโดยเปรียบเหมือนคูดนะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย คูดกับคูดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ มูดกับมูดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ เขละกับเขละย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้เขละรู้สึกจะน้ำลายนะ ปุพโพกับปุพโพย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ปุพโพนี่อะไร น้ำเหลืองเนาะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำเหลืองใช่ไหม โลหิตกับโลหิตย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ นะ แม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย ฉันนั้นแลย่อมคบค้ากัน ย่อมสมาคมกัน โดยธาตุเทียว เมื่อเย็นมีคนถามกันว่าเอ๊ะแล้วครอบครัว ก็ครอบครัวอยู่ด้วยกันน่ะบางคนก็พ่อ ไม่ดีลูกดีพ่อดีลูกไม่ดี นะ ก็เลยบอกเขาว่า เนี่ยพุทธเจ้าตรัส เรื่องของการ สมาคมกันคบค้ากัน บางทีพ่อกับลูกหรือพี่กับน้องที่ไม่ดีเขาก็ไม่คบค้ากันเนี่ยเห็นไหม ดังนั้นจริงๆแล้วพุทธเจ้าก็ตรัสถูกว่าการจะคบค้ากันการจะสมาคมกันเนี่ยต้องนิสัย อัธยาศัยเดียวกันนะดังนั้นถ้าอัธยาศัยคนละแบบกันเนี่ยถึงจะครอบครัวเดียวกันก็ ไม่ค่อยคบกันไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกัน อันนี้ก็จะเห็นว่าความคมของคำพระศาสดาก็ยังเหมือนเดิมนะ มีความแยบคายนะ และพระองค์ ตรัสอุปมาในฝ่ายดีว่า น้ำนมสด กับน้ำนมสดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้นะ น้ำมันกับน้ำมันย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ เนยใสกับเนยใสย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้น้ำผึ้งกับน้ำผึ้งย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้น้ำอ้อยกับน้ำอ้อยย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ แม้ฉันใดสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นแลย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุทีเดียวคือสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดีย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี ตรงนี้พระองค์ก็แตกพระสูตรเนี่ยออกอีกหลายนัยยะเลย ก็เท่ากับว่าผู้เจ้าก็พูดซ้ำพูดซ้ำพูดซ้ำอย่างนี้หลายพระสูตรมากนะ ใน นัยยะอื่นเนี่ยพระองค์ตรัสในเรื่องของสัตว์ที่มีหิริ มีโอตตัปปะ มีสุตตะน้อยเกียจคร้านสติหลงลืมปัญญาสาม พวกนี้ก็จะสมาคมกัน คล้ายๆว่าผู้เจ้าจะ จัดแบบ grouping อ่ะแบ่งกลุ่มของอัธยาศัยของสัตว์นะเป็นอัธยาศัยดีเลวจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มลงรายละเอียดว่าอัธยาศัยดีเลวเป็นยังไงเช่นวัดด้วยหิริโอตตัปปะใช่ไหมสุตตะเกียจคร้านสติหลงลืมแล้วก็ปัญญา อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าแบ่งด้วยอะไร นะในแต่ละพระสูตรเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้ค่อนข้างยาวแล้วก็ตอกย้ำซ้ำๆกันอยู่อย่างเนี้ย เปลี่ยนแค่ keyword หลักๆสำคัญ อันนี้ก็จะมี นะเนี่ยหิริโอตตัปปะนะสุตตะความเพียรสติมั่นคงนะมีปัญญา เนี่ยอย่างอื่นพระองค์แบ่งอะไรอีกนะ พระองค์แบ่งนะ เนี่ย ศรัทธาโอตตัปปะปัญญาไม่มีหิรินะแสดงว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เป็นกลุ่มของพวกศรัทธาพวกโอตตัปปะพวกปัญญาอย่างนี้ เนี่ย ก็จะแบ่งนะอันนี้ก็จะคบค้ากัน อีกพวกก็จะมีหิริมีโอตตัปปะมีปัญญานะ นะ ก็จะดูลักษณะของการจัดกลุ่มของพระศาสดานี่เป็นอย่างนี้ เช่น
ยิ่งฟังจากพระสูตรก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะเจ้าค่ะว่าเหตุที่เราอย่างเช่นทางโลกเรามีเพื่อนกลุ่มนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้พอเรามาเสพคบคำพระพุทธเจ้าก็จะได้คำตอบเลย
อ่า อ่า ใช่
ว่าทำไมเพื่อนเราถึงตอนนี้เราถึงได้คบคนดีแบบนี้แล้วคนดีแบบคนที่ไม่ดีแบบนั้นคือไม่ได้คบกับเราแล้วคือออกไปแล้วอะไรอย่างนี้
อืม อ่า ใช่
วัดชี้วัดกันได้เลยเจ้าค่ะ
ใช่ นะ ก็เหตุที่พระเจ้าตรัสพระสูตรนี้เนี่ย มาจากอะไร มาจากการที่ ครั้งหนึ่งเนี่ย ก็พระศาสดานั่งอยู่แล้วก็มี พระสารีบุตร เดินจงกรมอยู่กับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านกลุ่มภิกขุที่เป็นกลุ่มของท่าน ใช่ โมคคัลลานะก็เหมือนกันเนี่ย พระองค์บอกว่า นะ <coughs> บอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอเห็นสารีบุตรกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ ภิกขุทั้งหลายบอกเห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีปัญญามาก นะ พวกเธอเห็นมหาโมคคัลลานะกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ ภิกขุทั้งหลายตอบเห็นพระเจ้าข้า ผู้เจ้าตอบว่าภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีฤทธิ์มาก นะ พวกเธอเห็นมหากัสสปะกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทุตวาทะ คือพวกเลิศด้านธุดงค์ นะธุดงควัตรนะข้อขูดเกลากิเลสอย่างยิ่งเช่นถือจีวรสามผืนนะถือผ้าบังสกุล อยู่ป่าอยู่โคนไม้นะฉันภาชนะเดียวนะคือฉันแต่ในบาตรเท่านั้นไม่มีภาชนะสองนะฉันอาสนะเดียวก็คือฉันแต่ในที่นั่งแห่งเดียวลุกขึ้นจากอาสนะแล้วจะไม่ฉันอีกนะอยู่ป่าอยู่โคนไม้นะอยู่ที่แจ้ง นะ ฉันบิณฑบาตไปตามลำดับเป็นวัดนะ เมื่อปรงใจแล้วเนี่ย ห้ามพัดเนี่ยก็ เมื่อปรงใจแล้วเนี่ยก็จะไม่รับพัดอื่นที่ตามมาในภายหลัง นะพอรับพัดแค่นี้พอละถ้าพัดตามมาภายหลังเนี่ยไม่รับ นะธุดงควัตรแบบนี้เลือกได้ ไม่ทำก็ได้ นะ หรือจะเลือกทำก็ได้ทำกี่ข้อก็ได้ แต่พระมหากัสสปะผู้เป็นเลิศด้านธุดงค์ที่พระศาสดาสรรเสริญเนี่ย ก็มีแค่4ข้อแต่ทำตลอดชีวิตเลย นะ และเมื่อสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วก็ยังรักษาธุดงควัตรนี้ไว้อีกนะ บาลีใช้คำว่าทุตวาทะนะ นะ เป็นอย่างนี้ เพราะนั้น เนี่ยเหตุมาจากตรงนี้ บอกภิกขุทั้งหลายเนี่ย <coughs> เธอเห็นอนุรุทธะกำลังเดินจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผู้มีทิพยจักขุ แสดงว่าคนภิกขุในครั้งพุทธกาลที่มีทิพยจักขุมีฤทธิ์ มีปัญญามากกว่าหนึ่งไม่ใช่น้อย นะ ซึ่งจะมีในอีกพระสูตรหนึ่งว่าพระเจ้าบอกหลายร้อย นะ เป็นจำนวนมาก พวกเธอเห็นปุณณมันตนีบุตรกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นธรรมกถึก ธรรมกถึกคืออะไรก็คือ ภิกขุผู้ที่แสดงธรรม ที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน นะการแสดงปฏิจจสมุปบาทโดยนัยยะอริยสัจสี่ นะ โพธิปักขิยธรรม37นะ อริยสัจสี่อิทัปปัจจยตาพวกนี้ อันนี้จะเป็นธรรมที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานทั้งสิ้น อันนี้จะถูกเรียกว่าคนคนนั้นเป็นธรรมกถึก นะก็คือถ้าเจอท่านละท่านจะพูดแต่เรื่องนี้แหละปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาอริยสัจสี่โพธิปักขิยธรรมนะทำเครื่องตรัสรู้อย่างนี้จะวนอยู่แต่เรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยคุยเรื่องอื่น นะ นี่พวกเธอเห็นอานนท์กำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพหูสูตร พวกเธอเห็นพระเทวทัตกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้าภิกขุนั้นเป็นอะไร นะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีความปรารถนาลามกนะ เขาอยู่ด้วยกันนะ พระองค์ก็เลยสรุปว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยท่าเทียว เห็นนะนี่นะ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด โอ้ เรื่องนี้น่าแปลกนะ
ขอโอกาสเห็นว่าที่พระอาจารย์ยกมามีเป็นภิกขุที่อยู่ในกลุ่มของภิกขุ ที่ดี เกือบทั้งหมดเลย
ใช่
มีติ่งพระเทวทัตมาหนึ่งกลุ่ม
อยู่หน่อยหนึ่งนะ
แล้วก็เห็นว่าพระเทวทัตเนี่ยก็ทำเรื่องผิดมาตลอดนะครับ แต่พระเจ้าไม่เคยไล่สึก
ไม่เคยไล่สึก
ครับ
แล้วก็ในพระสูตรนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าพระเทวทัตก็เดินจงกรมเหมือนกันนะ เอ๊ะแต่เดินจงกรมนะเดินคิดอกุศลนั่นนะ นี่ ต่างกัน
เหมือนพระเจ้า ให้พระเทวทัตอยู่เพื่อที่จะ ท่านจะใช้เป็นเหตุในการสอนธรรมะ บัญญัติธรรมพวกนี้ครับ
นะฮะ
จนสุดท้ายจนถึงขั้นว่าพระเทวทัตเนี่ยก็
คิดฆ่าพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ ต้องประสบภัยกับตัวเองโดยกรรมที่กรรมหนักที่สร้างไว้ใช่ไหม ซึ่งผู้เจ้าเป็นธรรมราชาบัญญัติอะไรก็ได้ ซึ่งผู้เจ้าจะบัญญัติว่าใครคิดฆ่าผู้เจ้าปาราชิกไล่สึกไป ผู้เจ้าก็ทำได้แต่ทำไมผู้เจ้าไม่บัญญัติ ก็คือ มองแล้วเหมือนให้โอกาสพระเทวทัตจนแบบว่าสุดท้ายจริงๆนะ ซึ่ง เมื่อผู้เจ้าพยากรณ์ว่าเทวทัตเนี่ย จะไป อเวจีเนี่ยนะ ไปมหานรกเนี่ยนะ
ครับ
พระศาสดาก็ เหมือนกับพูดว่า ท่านมองไม่เห็นความดีของเทวทัต
ความดีของ
แม้เท่าปลายเส้นผม เหมือนบุรุษเนี่ย ตกลงไปในหลุมคูถ ถ้าเห็นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็ยังจะพอดึงขึ้นช่วยได้
ช่วยได้
แม้แต่เห็นปลายเส้นผมก็ยัง จิกหัวขึ้นมาได้ แต่นี่คือท่านไม่เห็น มองกลับกันเนี่ย อาตมามองว่าพระเจ้าพูดอย่างเนี้ย ผู้เจ้าก็ยังจะพยายามมองเห็นความดีของพระเทวทัต ที่จะช่วยแม้ถึงกับฆ่าวางแผนฆ่าผู้เจ้ามาตลอด ใช่ไหม เท่ากับผู้เจ้าเนี่ยโอ้โหเมตตาสุดๆซึ่งเท่ากับว่าถ้าผู้เจ้าเห็นความดีของเทวทัตแม้เท่าปลายเส้นผมท่านต้องช่วย แต่เนื่องจากท่านมองไม่เห็น นะ เป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยโอ้โหละเอียดมาดูคำพูดของพระเจ้าละเอียดมากเลยความเมตตาท่านต่อพระเทวทัตยังมีแม้หยดสุดท้าย นะนิดหนึ่งเท่าปลายเส้นผมนะ เนี่ยโอ้โห
งั้นถ้าเราจะทำตามพระเจ้าก็คือว่า ก็มองดูว่าถ้าเกิด สามารถเมตตากับใครได้ก็ควรจะเมตตา
ให้เมตตาสุดๆไปเลย
ครับ
นะ
เพราะพวกเราส่วนใหญ่นี่คือความดีของเขา ใหญ่เท่าไหร่มองไม่เห็นแต่ความไม่ดีแค่ปลายเส้นผมเห็นชัดมากค่ะ
เห็นแล้วขยายผลแห่งความไม่ดี
<laughs> ไม่ดีนั้น
นั้นออกไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บุคคลพวกนี้ถูกเรียกว่าอสัตตบุรุษนะ ความไม่ดีของคนอื่นไม่ถูกถามก็เอามาพูดนะและพอถูกถามแล้วนะไม่พยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อน แต่กลับกล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียด แม้ถามทุกคนเลยนะมาถามฉันเนี่ยฉันรู้หมดเลยความเลวของคนเนี้ยนะ ให้รู้กันเถิดว่าคนคนนั้นเป็นอสัตตบุรุษนะ นี่เครื่องสังเกตพระเจ้าวางไว้หมดแล้วเห็นไหม ซึ่งพระเจ้าบอกว่า บัณฑิต มีกรรมเป็นเครื่องหมาย คนพาลก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราเนี่ย สัตตบุรุษย่อมเห็นสัตตบุรุษ อสัตตบุรุษก็ย่อมเห็นอสัตตบุรุษนะ การเห็นกันเนี่ยมองกันได้ในระดับหนึ่ง โอเคผู้เจ้าเคยบอกว่าอย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลใช่ไหมในพระสูตรนั้นนะในมิคสาลสูตรเนี่ยนะแต่ พระสูตรนี้ผู้เจ้าก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน นั่นคือเท่ากับว่าเราวิเคราะห์แล้วทั้งสองอันก็คือ เห็นในระดับหนึ่งใช่ไหมสัตบุรุษก็เห็นสัตบุรุษเหมือนกัน เวลาโยมทำความดีคนดีก็มองเห็น แต่คนไม่ดีจะมองไม่เห็น ใช่ไหม การพูดถ้อยคำปารภศรัทธากับผู้ที่ไม่มีศรัทธาคำของเราจะเป็นถ้อยคำชั่ว นะ เราพูดถ้อยคำปารภสุตตะกับคนที่ไม่มีสุตตะคำของเราจะเป็นถ้อยคำชั่วสำหรับเขานี่ผู้เจ้านะบอกเอาไว้ ก็ให้ดูนะ อันนี้เท่ากับถ้าเราพิจารณาให้ละเอียดเนี่ยเราจะดูลักษณะนิสัยของคนได้เลย นะมองคนได้ละเอียดละออถี่ถ้วนขึ้นนะ ว่างั้นไหม
ว่างั้นเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นในวันงานก็คืออยากจะบอกว่าอาจจะมีเหตุแบบกระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้ใช้ความเมตตา นะคะ
ใช
เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ชี้นำว่าความเมตตาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ประเสริฐ
่ ใช่ ใช่ต้อง
ช่วยเลย
ตั้งไว้ซึ่งกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม
วจีกรรมมโนกรรม
อันประกอบไปด้วยเมตตาทั้งในที่แจ้งและที่ลับ นะ
ทุกค่ะ
<laughs> เป็นหนึ่งในสารานิยธรรม6ประการนะที่จะ ยึดโยงนะให้เราเนี่ยมีความรักกันมีความเป็นพวกพ้องเดียวกันนะ สมัครสมานสามัคคีกัน นะสารานิยธรรม6ประการ ใน6ประการนี้ข้อที่6เลิศที่สุดเรียกว่าทิฏฐิอริยานะซึ่งแตกออกเป็น7ประการนะ ใน7ประการนั้นที่สำคัญก็บอกไปแล้วก็คือมีกำลังที่จะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตนำมาแสดงอยู่นี่นะ
ขอโอกาสครับในกรณีของพระเทวทัตเนี่ยก็เหมือนกับพระเจ้าแสดงให้เห็นว่า แม้ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเลิศ กว่าที่สุดในโลกอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดกับบุคคลที่ไม่มีอินทรีย์แม้น้อยนิดแล้วเนี่ยพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้
ใช่ และเราก็อาจจะเห็นเพิ่มอีกว่า แม้พระศาสดาจะเลิศขนาดไหนก็ตาม คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็ยังตำหนิ และยังคิดร้ายต่อพระองค์ได้ ก็เลยนึกว่านับภาษาอะไรกับพวกเราใช่ไหม ดังนั้นเวลาพวกเราถูกนินทาว่าร้ายทำร้าย ถูกประหารด้วยฝ่ามือประหารด้วยก้อนดินท่อนไม้ประหารด้วยสัตตา ก็ให้สบายใจเถิดว่านะมันเป็นธรรมดานะ ให้มีความอดทน นะ จะมีพระสูตรที่พระเจ้าบอกท่านไม่เห็นความอดทนใด ที่มีในหมู่ในที่มันจะอยู่ในบรรดาของหมู่สาวกนะ เพราะนั้นในบรรดาสาวกของพระองค์เนี่ยมีความอดทนสูงมาก ดังนั้นคนที่ทำร้ายให้ร้ายกับ บรรดาสาวกของตถาคตเนี่ยย่อมที่จะ ถูก ผลกระทบไปเองนะเหมือนการ โปรยฝุ่นขึ้นทวนลมฝุ่นจะซัดเข้าหน้าเขาเอง นั้นเราต้องมีความอดทนนะ
ขอโอกาสครับและเห็นว่าในพระสูตรเนี่ยพระเจ้าก็มองบอกว่า ผู้ที่มีฤทธิ์มีอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย มีอยู่เยอะในยุคนั้นสมัยนั้น เหมือนจะมีอยู่เป็นเกือบปกติ
อ่า ใช่
แล้วก็ เมื่อเช้าที่ฟัง พระสูตรที่พระอาจารย์ยกมาก็เห็นด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดพระเจ้าไม่พูดอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกกับอิทธิปาฏิหาริย์อย่างไร ที่ท่านตรัสว่า
ใช่
ท่านรู้สึกอิจฉาระอารังเกียจกับ
อืม
อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์
ใช่ ใช่
แต่ว่าเห็น ปาฏิหาริย์ในคำเทศสอนคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์
ใช่ ใช่นะเพราะนั้นตรงนี้แยกให้ดีนะ เพราะมีคน อย่าง หลายๆคนเนี่ยก่อนหน้านี้ที่โยมหมอมาบอกก็มีหลายคนที่เจอ พระสูตรนี้ว่า มันจะขัดแย้งกันไหมนะผู้เจ้าตรัสเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณทิพยจักขุนะโสตอันเป็นทิพย์พวกนี้ เป็น อนุสาสนีปาฏิหาริย์เหมือนกันบอกอ้าวแล้ว ทำไมผู้เจ้าบอกอึดอัดขยะแขยงล่ะ ต้องแยกแยะว่า องค์ความรู้ที่จะเป็นไปเพื่อตรงนี้ มันเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ แต่คุณได้อนุสาสนีปาฏิหาริย์นี้แล้ว คุณมาแสดง หรือผลของมันนั้นที่ทำแล้ว บุคคลผู้มีผัสสะกระทบแล้ว มันจะถูกเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่น มันไม่เกิดประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน โยมทำได้ ความรู้หรือขั้นตอนที่จะ ทำสิ่งนั้นได้เนี่ยเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ จะทำได้ง่ายนะซึ่งพระเจ้าทำได้หมด แต่ทำได้แล้วยังไงล่ะ ในเมื่อมันเป็นแค่ ปาฏิหาริย์ของปุถุชน จำเป็นจะต้องเอามาแสดงไหม ไม่จำเป็น เราควรแสดงอะไร เราควร ให้องค์ความรู้อะไร กับคนอื่นที่เขากำลังมุ่งมาเพื่อการหลุดพ้น เขาควรได้รับผัสสะประเภทใด ไม่ใช่มาวันนี้ มานั่งดูอาจารย์เหาะได้อาจารย์หายตัวให้ดู นะ อาจารย์แปลงกายได้ ใช่ไหม เสร็จแล้ว มา10 ครั้ง100 ครั้งก็เจอแบบนี้ โยมเริ่มเบื่อไหม กลับไปโยมก็ยังทะเลาะกันเหมือนเดิม ยังมีความทุกข์เหมือนเดิม ยังไม่พ้นนรกเหมือนเดิม แล้วประโยชน์อะไรกับการได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ได้ฟังสิ่งเหล่านี้ถูกต้องไหม นั้นพระเจ้าจึงตรัสบอกถูกต้องแล้วอึดอัดขยักขยงเกลียดชัง มีมหาชนจะมาขอฟังธรรมพระศาสดา มาเจอ อุปถากถามมาทำอะไรบอกจะมาฟัง คำพระศาสดาฟังเทศพระศาสดา ก็เลยดำดินเลยปราบมาโผล่ที่พระเจ้า และแจ้งพระเจ้าให้ทราบว่าเนี่ยมหาชนจะมา ฟังธรรม พระเจ้าก็บอกอ่ะ ไปจัดอาสนะเราไว้ที่ใต้โคนไม้ตรงนี้ตรงนี้ เขาก็ดำดินจากพระเจ้าไป โผล่ที่มหาชน นะไปจัดอาสนะดึงโขดหินขนาดใหญ่มาแสดง ฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย มหาชนตื่นเต้น นะ สนใจกับ สาวกรูปนี้ภิกขุรูปนี้ พระพุทธเจ้าก็ เดินมา ธรรมดา มาประทับที่โคนไม้ ไม่มีใครสนใจพระพุทธเจ้า หันไปมองแต่สาวกลูกศิษย์ของท่าน เป็นโยมเป็นผู้เจ้าโยมจะทำยังไงใช่ไหม จะเรียกมาตำหนิก็ใช่ที่ใช่ไหมคนกำลังศรัทธาอยู่ใช่ไหม เราโยมไปตำหนิคนที่เขากำลังศรัทธา แย่อีกใช่ไหมเหมือนกับที่สุนัขตะใช่ไหมเขาศรัทธาอเจลกะคลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขแล้วพระเจ้ามาว่าเขาว่า โมฆะบุรุษ พระเจ้าโดนเลยอิจฉาเขาเหรอนั่นเห็นไหม คนมีโอกาสคิดอย่างนี้ใช่ไหม พระเจ้าแยบคายกว่านั้น ไม่ว่า เฉยๆ เรียก สาวกมา มานี่มานี่หน่อย แสดงฤทธิ์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เอาเลยเต็มที่เลยนะ โอ้พระเจ้าเปิดโอกาสให้แล้วเต็มที่เหมือนกันนะเหาะขึ้นไปบนอากาศพ่นควันแปลงกายทำฤทธิ์สารพัดอย่าง นะ หมดความรู้แล้ว เหาะกลับลงมากราบแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เดินหลีกเข้าป่าไป มหาชนมองโอ้โห ทำฤทธิ์ขนาดนี้ ยังลงมากราบแทบพระบาทพระศาสดาพระพุทธเจ้าต้องเก่งกว่านี้แน่นอนใช่ไหม หันความสนใจทั้งหมดมาที่พระพุทธเจ้า พระเจ้ากำหนดจิตรู้แล้วทุกคนสนใจท่านละท่านก็แสดงธรรม ไม่งั้นการแสดงธรรมของท่านก็เปล่าประโยชน์ไม่มีใครสนใจจริงไหม เห็นไหมนี่ผลเสียมันเกิดนะเนี่ยนะ มาเนี่ยตั้งใจจะฟังอริยสัจสี่นะมาฟังธรรมนะโดนอิทธิปาฏิหาริย์ดึงไปเลย ใช่ไหมแล้วไม่สนใจธรรมะอีกเลย นะพระเจ้าต้องโอ้หาอุบาย มาแก้ให้ได้ นะถือว่าโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะณขณะนั้นเวลานั้นวินาทีนั้นคิดปุ๊บต้องแก้ให้ได้ตรงนี้นะ
ขอโอกาสครับ อันนี้ตรงกับที่พระเจ้าบอกว่า เรื่องของฤทธิ์เนี่ยมันเป็นตัวกั้น
ตัวกั้นเลย
การ เข้าสู่สัจธรรม
มันสร้างอัตตาให้เราอ่ะ หนึ่งเราอยากได้อ่ะความเป็นตัวตน ถามว่าฤทธิ์เนี่ยรู้ด้วยอะไรรู้ด้วยวิญญาณ
วิญญาณ
ตราบใดที่ยังทำฤทธิ์อยู่ก็ยังเพลินต่อวิญญาณยังยึดวิญญาณยังพอใจวิญญาณแล้วจะหลุดจากวิญญาณได้ยังไงหลุดไม่ได้ ก็ยังออกจากสังสารวัฏไม่ได้ใช่ไหม